อยู่ไหนวะ
หาอะไรครับพี่ตั้ม
ผู้หญิงแก้ผ้าผ่าฟืนยืนบีบสิวอยู่ตรงไหนวะ
บ้าใครที่มันยืนกันไปเจอประเจอ
หาลิงไงมันเขาสามมุกไม่ใช่เหรอ
ครับผม ไม่น่าใช่นะผมดูแล้วนี่เขาเรียกว่าฉากไดโออะไรนะ
อืม
diorama
เขาสามมุกถูกไหม
ไม่ใช่ อันนี้มันเขากินะ
เอ้า เขา
อ๋อเหรอ
นี่มันงานรถโมเด้ล
โอ ย
โอ้
ลุง
ตายแล้ว
โอ้โห
เขาอากินะ
ผมนึกว่าเขาสามมุก
นี่มันงานรถโมเดลอย่าลืมไปดูงานนะครับ
อินทิเชียลดี
Thailand Diecast Expo นะครับ
เออ
ฮะ
Grand Prix Talks.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่า
พี่ตั้มครับเราเห็นบนโต๊ะเราอะไรครับเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ครับ ไอ้หน้าโตไม่เท่าไหร่คนนี้ใคร
ครับผม วันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยนะครับผมวันนี้เรามาหัวข้ออะไรดีครับพี่ตั้ม
ฮะวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของของสะสมฮะของสะสมโดยเฉพาะพวกเราเนี่ยในสายรถยนต์ก็ต้องเป็นพวกนี่แหละของเล่นพวกรถพวกอะไรต่างๆเนี่ยหนีไม่พ้นหรอก
เหมือนที่ผมเห็นตรงหน้าแบบนี้เลยวะฮะ
อ่าอย่างนั้นแหละวันนี้ก็เลยเดี๋ยวเนี่ยแนะนำทุกคนให้รู้จักกับพี่รงนะฮะ
ครับผม
เป็นหนึ่งในทีมงานของ ที ดี อี คือ Thailand Diecast Expo ที่กลางปีเราจะจัดในเดือนกรกฎาคมนี้นะฮะ
แบบนี้เลยใช่ไหมฮะ
นั่นแหละอ่าแบบนี้แบบนี้ใช่ฮะ
ก็คือเขาจะมีอีเวนต์ใหญ่นะครับผมโปสเตอร์สีสันแบบนี้เลยเป็นงานเกี่ยวกับของที่เห็นบนโต๊ะนี้เลยใช่ไหมฮะ
อืม อ่า ใช่ทีนี้ก่อนจะมาถึงงานนี้เดี๋ยวเรามา เกริ่นกันให้ฟังก่อนเพราะหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักว่า
อืม
ไอ้รถเหล็กเนี่ยที่เราเล่นๆกันอยู่เนี่ย มันคืออะไร ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยรถเหล็กพวกนี้มันอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า diecast หรือจะเรียกว่า diecast ก็แล้วแต่เมื่อก่อนมันจะเป็นวัสดุพวกดีบุกพวกอะไรต่างๆพวกนี้ตะกั่วอ่าแล้วก็ทำบล็อกแล้วก็อัดบล็อกลงมาเป็นรูปคันรถนึกถึงพวกรถ
ตะกั่ว
Hot Wheels
ครับ
อ่าอันนี้มันเล่นได้ แต่อย่างบางตัวเนี้ยอย่างเงี้ยเขาไม่เอามาถ่ายเล่นกันนะ
อ่านี่ผมกำลังจะถามว่าปกติ
อันนี้อันนี้เขาก็จะสะสมแล้ว
อยู่ที่บ้านเนี่ยผมก็จะมีแรมแล้วก็
อ่า อ่าไม่ได้ละไม่ได้ละ
ไม่ได้เหรอ
คนละประเภทกันคือมาพูดถึงสเกลก่อน
ครับ
ถ้าเราเห็นรถในสเกลใหญ่ประมาณนี้มันจะเป็นหนึ่งต่อสิบหกรายละเอียดจะสูงราคามันก็จะแพงขึ้นแต่อย่างเนี้ยเขาเรียกสเกลหนึ่งต่อหกสิบสี่ ก็คือย่อส่วนลงมาจากสเกลจากรถืจริงเนี่ยหกสิบสี่เท่าใหญ่ขึ้นมาก็จะมีหนึ่งต่อสามสิบสองก็ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยแล้วก็หนึ่งต่อยี่สิบสี่เนี่ยประมาณคืบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ ม ราคาราคาตามสเกลไหมพี่
รถพวกทามิยา เรารู้จักแบรนด์ที่เป็น Hot Wheels ใช่ไหม
ครับ
ร้อยกว่าบาทซื้อได้ไถเล่นได้อะไรได้
ครับ
ในสเกลหนึ่งต่อสิบสี่ Hot Wheels เองก็มีตัวที่เป็นพรีเมียมซึ่งราคาสูงกว่าก็เป็นสามร้อยกว่าบาทก็มีด้วย อะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นเเรื่องของราคาเรื่องของรูปแบบมันก็จะแตกต่างกันออกไปซึ่งบ้านเรามีอะไรบ้างที่เห็นมี Hot Wheels มี Tomica Majorette อะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วก็พวก ทางฟากของอเมริกาก็จะมีพวก Matchbox Greenlight นะทางเอเชียบ้านเราเรียนมี Mini จี ที Tarmac อะไรพวกเนี้ย
ครับผม
ซึ่งก็ถือว่าเป็นแบรนด์หลักๆที่ ที่เข้ามาในตลาดเมืองไทยในช่วงหลังๆนี้ซึ่งก็ทำให้ตลาดตรงนี้มันค่อนข้าง
อืม
บูมขึ้นมาแน่นอนพอมีรถอย่างเดียวปุ๊บ มันจะเริ่มบาน บานเป็นอะไรเนี่ย บานเป็นในของพวกนี้
คือมีรถไม่ได้ต้องมีฉากแบบนี้ด้วย
อ่าใช่
อันนี้เขาสามมุกใช่ไหมพี่ โอ้ขาดลิงนะ
เขาอากินะครับ
อุตส่าห์จะทำเป็นเขาอากินะ
อ๋อ เขาไอ้ อากินะนะ
อย่างเงี้ยนี่ก็เหมือนกัน มันก็จะต้องมีฉากซึ่งพวกนี้เขาเรียกว่าเป็น
ครับผม
diorama
อืม
เป็นงานฉากจำลองขึ้นมาอีกทีหนึ่งอ่ะอย่างนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะ
แบบอย่างนี้เลยสวยๆแบบนี้ ครับ
คันนี้ถ้าเกิดว่าไฟตรงนี้ก็มีด้วยนะ ถ้าไฟมันติดติดดับๆ คือตอนนี้จ่ายไฟไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
พวกนี้มันเป็นงานสำเร็จรูปขายซื้อมาแบบนี้หรือว่าต้องไปสั่งทำพี่ตั้ม
อันนี้เป็นงาน handmade หมดเลย
อืม
นะ อันนี้เป็นงาน handmade แต่ถ้าเป็นงานทางฝั่งของกลางปีของเราที่ทำแบบนี้มาเนี่ย อันนี้เป็นงานโรงงานละ จะเป็นคนละรูปแบบกันละอะไรเงี้ย
อืม
มันก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าของบางอย่างมันเป็นของเล่นได้
ครับ
ใช้เล่นไถได้ Hot Wheels เนี่ย กับบางอย่างเนี่ยเป็นงานที่แบบมันมีความละเอียดสูงขึ้นราคาก็สูงขึ้น มันก็จะกลายเป็นของสะสมละ
อืม
มันก็จะกลายเป็นคนละตลาด
ครับ
ตอนนี้เราก็เลยจะเห็นว่าตลาดตรงนี้มันสูงมาก เพราะว่ามันมีทั้งรถที่ใช้เล่นในราคาถูกๆร้อยกว่าบาทอะไรก็มีกับรถที่สเกลเดียวกันแต่ราคาเป็นพันก็มี
อืม
อย่างเราเห็นในช่วงนี้มี Top Secret ใช่ไหม
ครับคันสีทองทอง
อันสีทองทองนั่นแหละตอนนี้ของดีเซลก็
ครับผม ก็เหมือนกับของสะสมทั่วไปคือมีสะสมมีแบบ
กลายเป็นของสะสมอีกประเภทหนึ่ง
รุ่นที่เก็บเพื่อทำราคา
ใช่ใช่
มีรุ่นที่หายากผลิตจำนวนจำกัดอะไรแบบนี้ถูกไหม
อ่าใช่ ซึ่งบางคันเนี่ยยิ่งถ้าเป็นตัวที่
อืม เฮ้ยอย่าอย่าอย่าบอกราคาบางบ้านเนี่ย แม่บ้านไม่รู้ เกินเกินพอ เออ <laughs> พี่ลงฮะก่อนที่จะไปในส่วนของรายละเอียดของงานเนาะ
ครับ
ผมอยากทราบว่า เออ ที่มาที่ไปอ่ะพี่ลง บอกว่าเรามาจัดงานนี้ได้ยังไง แล้วก่อนหน้านี้พี่ลงแอบเล่าให้ผมฟังแล้วว่าทั่วโลกเนี่ยเขามีงานแบบนี้อยู่แล้ว
อืม
แต่
ใช่
ใช่
อยากฟัง
ครับ
ใช่
เรื่องว่าความยิ่งใหญ่ความที่แบบว่าเออคนที่เมืองนอกเขาฮิตกันขนาดไหนพูดให้ฟังนิดนึง
อืม
เอ่อเดี๋ยวผมออกตัวก่อนนะว่าผมเป็นผู้เล่นหน้าใหม่
อ่า อ่า
ซึ่งก็ได้มีโอกาสได้ไปที่ต่างประเทศแล้วก็ไปดูงานของต่างประเทศ
อืม อืม
วันที่ผมไปเห็นเนี่ยวันที่ว่าเราอ่ะจะต้องไปซื้อบัตร
อืม
หรือว่าเอ่อมีพี่ที่ที่รออยู่ที่นู่นอ่ะเขาเขาจัดบัตรไว้ให้เราแล้ว
ครับ
ทีเนี้ยวันที่เราไปเห็นนะเราเห็นคนประตูยังไม่เปิดนะ
อืม
ผมไปก่อนอ่ะประมาณสองชั่วโมง
อืม
ผมเห็นคนเนี่ยยืนล้อมฮอไว้อ่ะ เพื่อรอเข้างานอ่ะคือคนเนี่ยไปรออ่ะตั้งแต่เช้ามืด
อืม
รอเพื่อหนึ่งเลยอ่ะเพื่อซื้อของตัวที่ตัวที่ชอบ
อืม อ่า
แล้วก็จะมีตัว limited ที่ออกเฉพาะในงาน
อืม อืม
แล้วก็จะมีตัวที่มันแบบเพิ่งเปิดตัวซึ่งจะเป็นตัวใหม่
อ่า
ในปีนั้น
อ่า
ทีเนี้ย คือ ในประเทศนั้นๆอ่ะผมว่าคนที่เขาเล่นอ่ะค่อนข้างที่จริงจังมากกว่าประเทศไทยนะ
อืม
อืม
ส่วนหนึ่งเพราะว่าในประเทศไทยเรายังไม่เคยเห็น
ของเรามันเพิ่งเริ่มเพิ่งจะเริ่มฮิตขึ้นมา
ใช่มันอาจจะมีกลุ่ม
แล้วก็ตลาดเพิ่งขยายอืม
มันอาจจะมีกลุ่มที่เล่นแต่ว่าเราไม่รู้
อืม อ่า
อืม
เท่าของพวกนี้มามันน่าจะจัดเป็นงานใหญ่ได้เพราะว่าในประเทศไทยยังไม่มีรวมถึงงานใหญ่ที่เป็นงานที่เกี่ยวกับงานรวมพวก hobby อะไรต่างๆอันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของ ที ดี อี หรือว่า
อืม
Thailand Diecast Expo ขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะ
ครับ
ผมเห็นพี่ลงเมื่อกี้เตรียมของมาหนึ่งเซตขอบคุณมากเลยครับพี่แหม
เอาเอามาโชว์ครับอันนี้
เดี๋ยวมั่ว
อ๋อเอามาโชว์แล้วครับครับ
มั่วอย่างนั้นเลยเหรอโอ้โห
ตรงนี้มีอะไรบ้างครับแนะนำกันหน่อย
อ่ะ
ครับผม
ก็จะมีเอ่อในส่วนของ Inno นะครับอันนี้อันนี้
โอ้นี่กล่องสวยมากเลย
อันนี้เพิ่งเพิ่งไปมาล่าสุด อ่าเนี่ยครับเขาก็จะเป็นตัวพิเศษในงาน
อืม
ความพิเศษนี่คือยังไงพี่ลง
มีเฉพาะในงานครับ
อ๋อขายในงานนั้นเท่านั้น
อ๋อ อันนี้ประเทศไหนฮะ
ใช่ครับ
ไปได้มาจากประเทศไหนอันนี้
อันนี้มาเลครับ
มาเล
อ่า
ใช่ครับ เขาก็จะออกเฉพาะในงานมาเลครับ
อืม อืม
อืม
แต่ละประเทศอะครับ ประเทศไหนจัดก็จะออกประเทศนั้น
อืม
อืม
ก็จะมีขายเฉพาะประเทศนั้นเท่านั้นเลย
ครับผม
อ่าอย่างตัวยกตัวอย่างนี้อันนี้ก็มีเป็น
ครับ
Top Secret เหมือนกัน
ครับ
อันนี้ก็เป็นของ Inno เหมือนกันอันนี้ก็เป็นตัวเอ่อ
ครับ
อาร์ สามสิบห้า
ครับ
อืม
อ่า
อ่ะ อย่างนี้ผมเห็นอีกกล่องหนึ่ง อันเนี้ยอีกแบรนด์หนึ่ง Pop Race เนาะ
อืม
ใช่ครับ
แตกต่างยังไงคอนเซปต์ของสอง Inno กับ Pop Race
เออ Pop Race เนี่ยกับ Inno ครับ
ครับ
แรก ๆ เลยครับ Inno จะมีความละเอียดมากกว่า
อืม
แต่พอหลังๆเนี่ย Pop Race ก็มีความละเอียดเพิ่มขึ้น
อือฮึ
ดีขึ้น งานดีขึ้นมากเลยครับ เขาก็เริ่มเปลี่ยน packaging แล้ว
อืม
สมัยก่อนนะครับ
มัน
มันจะเป็นกล่องลักษณะคล้ายๆอย่างนี้เปิดมาแล้วก็ดึงออก
อ่า
แต่ทุกวันนี้ครับ มันจะเป็นกล่องแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ปิด
นี่ถือว่าแข็งแรงนะแล้วก็กันกระแทกกันอะไรไปด้วยแล้วก็ให้ดูในตัว
ใช่ครับใช่ครับถูกต้อง
product ข้างในอย่างเงี้ยอ่าวันนี้มีลายเซ็นด้วยเนี่ย
ใช่ครับ
อ่านี่แสดงว่าแพงละอันนี้แพงละ
อ่าเดี๋ยวผมผมใช่ครับ
เนี่ยเนี่ยก็จะมีการแพ็คกันกันกันตกกันกระแทกอะไรไว้เรียบร้อยซึ่งพอเป็นงาน
อันนี้
limited แบบนี้สมมติราคาขายมันอยู่หลักร้อยทำมาจำนวนจำกัด
อืม
ราคามันก็จะขึ้น
ใช่ครับ ยิ่งมีลายเซ็นยิ่งขึ้นครับ
อ่าราคาก็จะสูงขึ้นแบบนี้ก็เลยกลายเป็นพวกของสะสมแหละไม่ใช่
ใช่ครับ
ไอ้งานงานอย่างเงี้ยพี่ลงสมมติถ้ามือใหม่เลย
ของที่เอาไว้เล่นละ
ถ้านับแบรนด์ตรงหน้าพี่นะ ไม่นับรถนะ
ครับ ครับ
เริ่มต้นประมาณเท่าไหร่ และแพงประมาณเท่าไหร่ แบบไหนเรียกว่าราคาเริ่มต้น
จริง ๆ ราคาเริ่มต้นนะครับ
อืม
หลักร้อยก็มีนะครับร้อยต้นๆก็มี
อืม อืม
ร้อยต้นๆก็ไล่ระดับไปเลยครับสองร้อยสามร้อยครับอ่าถ้าจุดเริ่มต้นเลยอะครับ
อืม
คนที่เล่นอ่ะส่วนใหญ่เล่น Hot Wheels มาก่อน
ครับ
อ่า Hot Wheels Tomica
Hot Wheels Tomica
อืม
Tomica ก็จะราคา สองร้อย
นิดๆอยู่ในหลักร้อยไม่กี่ร้อยแค่นั้นเอง
สามร้อยแล้วแล้วแล้วแต่รุ่นที่เขาออกมา
อืม
อืม
แต่ถ้าเป็นอ่าพอขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็นพวก Pop Race และ บี เอ็ม ซี และ
อืม
อืม
ราคาก็จะไป สี่ร้อย ห้าร้อย
อืม
หกร้อย ส่วน Inno ครับ ราคาในแต่ละรุ่นของเขาอ่ะก็ หกร้อยเจ็ดร้อย
จริงๆจริงๆอยู่ใน
แปดร้อย อะไรอย่างเงี้ยครับ
rate rate เดียวกันอ่ะสี่ร้อยถึงเจ็ดร้อยโดยประมาณ
ครับ ใช่ครับ
ก็จะมีเหมือนกันหมด
ถูกต้อง
เกี่ยวไหมว่ายิ่งแพงเนี่ยจะมีลูกเล่นเหมือนแบบรถคันใหญ่เปิดนู่นนี่ได้ไม่ไม่ได้เป็นแบบนั้นถูกไหม
ใช่
มันก็จะเป็น
ผมว่ามันเป็นมันเป็นที่รุ่นรุ่นที่เขาออกหนึ่งสอง
อืม
ออกที่ประเทศไหน
อืม
แล้วจำนวนจำกัดไหมจำนวน
จำนวนผลิตด้วย
ครับ
ผลิต
อ่า
แล้วงานที่ดีงานที่สวยงานมันต้องประมาณไหนพี่ลงแบบเวลาเขาทำสินค้าออกมาเนี่ย
ผมว่าอันเนี้ยนะ
ต้องว่าสเกลใช่ความคม
ถ้าเป็นสเกลที่ทั่วๆเล่นเล่นกันเลยอะครับตอนนี้คือเป็นหนึ่งต่อหกสิบสี่เลย
ครับผม
อืม
ครับ
ส่วนความน่าซื้ออะ
อืม
มันอยู่ที่รายละเอียดละ
มันอยู่ที่รายละเอียดของรถ
ความสมจริงละ
ใช่ แล้วก็มันอยู่ที่คนคนนั้นแหละว่าชอบ Pop Race ไหม
ว่ามันเป็นยังไง ชอบไหม
ถ้าชอบ
อ่า
Pop Race ชอบรุ่นไหน อย่างบีเอ็มซีอะครับเขาเขาจะถอด
ก็แล้วแต่สไตล์กันไป
part ได้ในบางรุ่น
อ่าใช่ใช่อันเนี้ยอันนี้ก็จะให้ดูว่าเป็น
อืม
บางรุ่นเขาจะถอด
Hilux Hilux ที่มี
เนี่ยครับ
ชิ้นส่วนมา
ใช่
มี part ของล้อของอะไรมาให้ แล้วก็เนี่ยรายละเอียดมันจะค่อนข้างเยอะเห็นไหมเปิดฝาท้ายได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเป็นงานที่ทำสีสำเร็จมาเรียบร้อยแล้ว รายละเอียดค่อนข้างตรง
อ่าแล้วผมจะบอกอย่างหนึ่งอย่าง
อย่างเงี้ย
pop race อะครับเขาเขาเปิดฝากระโปรงได้นะแต่เขาจะเปิดประตูไม่ได้
อ่า อืม
อืม
แต่ถ้าเป็นอินโน่ครับผมบอกได้เลยเขาจะไม่แกะเขาจะไม่แกะออกจากแพ็ค
อ่าเราจะเก็บโชว์ไว้อย่างนี้
ก็คือเขาจะเก็บโชว์ไว้อย่างนี้เลย
เออผมแกะหมดทุกอย่างครับผมชอบออกมาข้างนอกให้รับอากาศบริสุทธิ์เออ
ใช่ครับ <laughs> ก็คือคนที่เล่นนะครับสมัยก่อนเหมือนที่ที่กายบอกครับสมัยก่อนพี่ผมมันไถ
อืม อ่าไทยเล่น
มันไถมันคือของเล่นครับ
อ่า
แต่พอสมัยเนี้ยถ้าเราเก็บปุ๊บมันมีมูลค่า
อืม
จากราคาหลักร้อยครับวันหน้าก็จะเป็นราคาหลักพัน
อืม อ่า
วัสดุจากสมัยก่อนกับเดี๋ยวนี้มันต่างกันไหมพี่ลงที่เขาทำออกมาเนี่ย
อะไรอย่างนี้ ผมว่ามันเหมือนกันแต่ว่ามันเรื่องของรายละเอียด
ก็ยังเป็น อืม
มันมีอย่างนี้ด้วยนะ
มันมีรายละเอียดมันเพิ่มมากขึ้นอ่ะ
คืออย่างอย่างจากคำว่า diecast ที่เราเข้าใจกันนะว่าว่าเป็นวัสดุพวกโลหะพวกตะกั่วเดี๋ยวนี้มันมีวัสดุที่เป็นเรซินด้วย
ครับผม
นะฮะ
อืม
อ่า ซึ่งเรซินก็จะรายละเอียดสูงและราคาก็จะสูงขึ้น
ใช
ครับ
มัน่มีวัสดุที่แตกต่างกันออกไปละแต่ยังคงเรียกอยู่ในกลุ่มเดียวกันก็คือเป็นกลุ่มของ
อืม
diecast อยู่
นี่นี่ส่วนรถเนี่ยก็อยู่ประมาณนี้แต่ส่วน
อืม
ครับ
ใหญ่คนที่เก็บสะสมก็น่าจะเริ่มต้นจากแบบความชอบในแบรนด์ไหนหรือว่าเป็น dream car รถใน
ด้วยอ่า
ใช่
ฝัน
สมมติ
ใช่ใช่
อะไรแบบนี้ถูกไหม
ใคร
บางคนก็เก็บแต่สกายไลน์ก็มี
มัน อ่าใช่มันก็จะมีเรื่องของสเกลเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
ครับ
ครับ
ด้วยซึ่งสเกลมันก็มีความสำคัญเรื่องของรายละเอียด เวลานึกถึงว่ารถอะเอามาวางเรียงๆกันในสเกลเดียวกันอย่างสมมติอันเนี้ย Civic คันเนี้ยนี่คือสเกลหนึ่งต่อหกสิบสี่
ครับผม
แล้วไปเจอกับ หกสิบสี่ เหมือนกัน Hilux Revo อ่ะมันดูอยู่ในไซส์เดียวกันไหมอยู่ในไซส์
อ่าสีเหมือนกัน
อืม
เดียวกันนะ ทีนี้พอมินิมินิคลาสสิกคิดว่าหลายคนรู้จักมินิคลาสสิกมินิคลาสสิกคือแบบนี้ใช่ไหม มินิคลาสสิกคือแบบนี้ แต่พอมินิคลาสสิกมาอยู่กับ Civic คันนี้ปุ๊บ เฮ้ย ทำไมมินิคลาสสิกทำไมมันใหญ่จังอะ
ครับผม
ซึ่งจริงแล้วมินิคลาสสิกสเกลหนึ่งต่อหกสิบสี่ควรจะเป็นไซส์นี้
อืม
อืม
เป็นมินิคลาสสิกเหมือนกันแต่คนละยี่ห้อกัน แต่ไซส์มันไม่เหมือนกันเห็นไหมฮะอันเนี้ยถ้าใครชอบที่แบบว่าความละเอียดของสเกลแท้ๆจริงๆ ก็จะเลือกคันที่เป็นไซส์ขนาดนี้ เพราะว่าพอมันอยู่กับสเกลหนึ่งต่อหกสิบสี่ด้วยกัน
อืม
มันจะเป็นรถในไซส์เดียวกันนั่นเองก็จะมีความละเอียดตรงนี้ที่แตกต่างกันออกไปด้วย
ได้พี่ลงเสริมให้นิดนึงนะครับเรื่องของช่วงหลังเนี่ยมันจะมีเรื่องของฉาก diorama ผมพูดถูกไหม
อืม
นะฮะหลายๆคนก็อาจจะเห็นคุณไปเดินสะพานเหล็กอ่ะคุณหรือว่าเมกาพลาซ่าก็จะเห็นแบบนี้มีขายเนี่ยออนไลน์ก็มีแล้วมันที่มาที่ไปยังไงทำไมช่วงหลังดังมากแล้วคนชอบซื้อไปรวมกับวันนี้เอาไปจัดฉากกันอยู่ที่บ้าน
อ่า
เอาง่ายๆก่อนเลยครับ
เออ
สมมุติว่าเราเก็บแต่รถอะ
อืม
เราก็จะเก็บใส่ชั้นใส่ตู้
อืมอะคริลิกเงี้ยเรียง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 
อ่าบางทีมัน มันไม่ได้อารมณ์ของความสมจริง
อ่า
อ่า
มันก็ต้องมีฉาก
อ่า
ฉากเนี่ยครับเขาก็จะสร้างขึ้นมาเพื่อให้มันสมจริง
อืม
ทุกรายละเอียดมีไฟมีหน้าต่างมีอุปกรณ์ที่อยู่ในบ้านอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอารถเนี่ยเข้าไปวาง
อืม อ่า
อืม
มันก็จะเพิ่มอารมณ์ในการดูในการเก็บสะสมใช่
คือมันให้ feeling อ่ะ พอเราเอารถเข้าไปใส่ปุ๊บนี่ผมมีรถบ้านด้วยผมใส่แล้ววางเข้าไปเลยนี่
อย่าเปิดหน้าต่างนะ ลิงเยอะ
แน่
อ่า
มันก็ดูแล้วแบบเออเฮ้ยมันดูมันได้บรรยากาศ
แล้วถ้าพี่มีมีมีตู้มีกระจกมี
มีอะไรมากขึ้น
ครับ
อะคริลิกไปครอบเนี่ยปุ๊บเนี่ยแล้วมีไฟนะ
อืม
ผมจะบอกเลยบางบางบางฉากเนี่ยมันนั่งดูได้ทั้ง
โหนั่งดูเพลินนะ
ใช่
วัน
อือฮึ
แล้วเราสามารถเนี่ยเปลี่ยนรถเข้าไปวาง
อืม
จัดรายละเอียด
อืม
ครับ
เพิ่มต้นไม้เพิ่มทิวทัศน์เข้าไปได้
ใช่มันก็เป็นงาน hobby อย่างหนึ่ง
ใช
แล้วช่วงหลังผม่เห็นมันมีงานพวกแบบเขาเรียกตัวประกอบเขาเรียกอะไรนะที่มี
อ่า figure
figure
ที่มีคนมีอะไรใช่
ครับ
figure เป็น
อ่า figure ครับ
ไหมโอ้โหตัว
figure
figure ครับ
นั้นก็แพงพอกับรถเลยนะ
ใช่
ที่เล่นๆกัน
เหมือนกันเลยครับ รายละเอียดเหมือนกันเลย
ฮะ
อืม
รถเนี่ยพอยิ่งละเอียดปุ๊บ
ครับผม
ราคายิ่งได้
อ่า
อืม
figure ก็เหมือนกัน พอมีรายละเอียด มีเสื้อผ้า มีกระเป๋า มีแว่นตา มีนาฬิกาปุ๊บเนี่ย
โอ้โห
ในความละเอียดนั้นอ่ะ มันก็จะมีราคาของเขา
แล้วจะบอกว่า figure ราคาแพงกว่าตัวรถอีกนะ
ใช่
ใช่
เพราะตัวหนึ่ง
บางตัวแพงกว่า
วางในสเกลเดียวกันเนี่ยเจ็ดแปดร้อยแล้วอ่ะแพงกว่าตัวรถนะลงสีมาเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยเนี่ยราคาสูง
ใช่
อืม
กว่าเออ
มันขึ้นอยู่กับงานที่ที่เอ่อเขาผลิตออกมา
ความความละเอียดอะซึ่งส่วนใหญ่
ความละเอียดของมัน
งานที่มีความละเอียดแบบนี้มันจะเป็นงานงานปริ้น สาม ดี ก็มีแล้วก็ปริ้น สาม
อืม
ดี แต่ว่าวัสดุเป็นเรซิน
ครับ
รายละเอียดก็จะสูงกว่า
วงการนี้เขาก็มีการประกวดการแข่งขันอะไรกันด้วยใช่ไหมพี่ตั้ม
มีครับมีมีมีในต่างประเทศ
มีครับมีครับ
อืม
ในญี่ปุ่นมาเลอะไรก็จะมีงานประกวดแบบนี้ด้วยเหมือนกันเป็น
ของไทยเป็นไงถ้าบอกสู้สู้เขาได้ไหม
จริงๆผมบอกเลยนะผมผมเป็นคนทำโมเดลมาร่วมสามสิบกว่าปีแล้วเนี่ยเห็นงานนะเยอะงานไทยเนี่ยผมบอกเลยสู้คนต่างชาติได้สบายมากแม้แต่ญี่ปุ่นเอง
อืม
ผมผมไปต่างประเทศมาเนี่ยสองสามประเทศนะที่ที่ได้ไปดูงานนะ
ครับพี่ อืม
diorama ไทยอ่ะ
อืม
เต็มเลยนะ และส่วนใหญ่
เราดูรู้ได้ไงสมมติถ้าเขาวางไว้นี่งานไทยเขาบอกไหมในในต่างประเทศ
เขาจะมีโลโก้ที่เป็นร้านเลย
อ๋ออ่าอ่าอ่าครับผม
เป็นของไทยเขาไม่ออกแล้วเขาภูมิใจมากเลยนะที่เอาของเราไปขายอ่ะ
อืม
อืม
ในต่างประเทศอ่ะเพราะเขาบอกว่างานไทยอ่ะมีความละเอียดสูงมาก
อืม
อืมรถเราบอกราคาเนี้ยอยู่ที่ สี่พัน บาท อุ้ยทำไมมันแพงจังแต่กลับกันต่างชาติมาเห็น สี่พัน รีบซื้อเลย
อืม
อย่างเงี้ยมันต่างกัน
คือเมื่อก่อนอะผมจะเข้าใจว่ามันเป็นงานที่มันมีชิ้นเดียวในโลกอะไรแบบนี้แต่ช่วงหลังมันก็มีเรื่องของงานที่เป็นแมส
อืมอืม อ่าใช่ครับ
ขายเป็นฉากสำเร็จด้วย
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอย่างงานอันนี้เองนี่ก็เป็นงาน
อืม
handmade
ครับผม
ถามว่าทำงาน handmade ลักษณะเดียวกันทั้งหมดอะเราสามารถทำเหมือนกันทั้งหมดได้ไหมไม่มีทางเพราะนั้นงานแต่ละชิ้นมันจะไม่เหมือนกันอย่างก้อนหินพวกนี้ก็คือการหล่อเป็นบล็อกซิลิโคนนะแล้วก็เป็นปูนปลาสเตอร์แล้วก็ทำสีเนี่ยทำสีให้เหมือนกับกับหินจริงเลย
อืม อืม ครับพี่
ผมเห็นบางคนใช้โฟมอ่ะไปแปะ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 
อืม
อ่า
ปูนปลาสเตอร์ไปปาด ปาดเสร็จปุ๊บลงสีมาเหมือนก้อนหินเลย
เขาจะมีโฟมที่เรียกว่าเป็นโฟมฟ้าด้วยซึ่ง
อืม
อ่า
สามารถตัดแต่งได้
อารมณ์เหมือนแบบโฟมฟ้านั้นมันจะมีความละเอียด
อะไรอย่างเงี้ย อ่า
มากกว่าโฟมปกติ
ใช่แล้วมันตัดแต่งได้มันมีความหนาแน่นอยู่อันนี้เป็นเป็นโฟมที่ไว้สำหรับทำงานโมเดลโดยเฉพาะเลยอะไรเงี้ยก็
ใช่ไหม
อืม
เลยเราจะเห็นว่าตอนนี้มันเริ่มมีเยอะมากขึ้นแล้วก็เริ่มมีพ่อค้าแม่ค้ามากขึ้นเริ่มมีเพจคนที่ทำงานพวกนี้ต่างๆมากขึ้นจริงๆแล้วพอมันเห็นโอกาสลักษณะนี้ปุ๊บเออมันก็ถึงเวลาแหละที่เราควรที่จะเอางานพวกนี้มาให้คนได้เห็นมันก็เลยกลายเป็นงาน
ครับ
ที ที อี ขึ้นมาด้วยมันอาจจะเป็นชื่อที่ นำไปในส่วนของ diecast เป็นส่วนใหญ่แต่จริงๆแล้วภายในงานก็จะมีเป็นงาน สาย hobby อะงานโมเดลอื่นๆเข้ามาด้วยเหมือนกันไม่ใช่เฉพาะแบบแค่งาน รถเหล็กอย่างเดียว
อืม
มีอะไรบ้างฮะพี่ลงฮะ
อ่ะอีกรอบหนึ่งงานชื่ออะไร
อ่า
ก็
นะพี่ลงขออีกทีหนึ่ง
งานชื่องาน Thailand Diecast Expo นะครับ จัดวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กรกฎาคม
ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นห้า
ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวครับชั้น ห้า ครับ
อ่านะฮะ
ฟรีเข้าฟรี
ฟรีครับเข้า
เข้าฟรี
ชมฟรี
ฟรีครับ แล้วก็ในงานนะครับ เราก็ไม่ใช่มีเฉพาะ diecast อย่างเดียวนะครับ
อืม
มันก็ได้มี playground มีของเล่นมีอะไรอย่างเงี้ยครับยังไงครับก็เชิญชวนนะครับให้ไปเที่ยวงานกันวันที่
อืม
สิบเก้าถึงยี่สิบกรกฎาคมนี้
แล้วมีงานประกวดด้วย
ใช่มีงานประกวดด้วยครับ
อ่า ประกวดทั้งการ
อืม
modify ตัวรถด้วยนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นแบรนด์ดีกว่าเป็น
ครับ ครับ
อืม
แบรนด์ของผู้ผลิตอะมาเองมาจริงๆเลย เพราะนั้นเราจะได้เห็นอะไรที่มาจากผู้ผลิตโดยตรง แล้วในส่วนของราคาอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
มันน่าสนใจ จะมีงาน limited ด้วย
ใช่ครับ
บอกนิดๆได้ไหมว่าเป็นแบรนด์ของอะไรบ้าง
มันจะต้องเป็นภาพแบบไปต่อรอวิ่งเหมือนที่พี่ลงบอกไหมก่อนเข้างาน
มีครับ มีแน่นอนครับ ผมบอกได้เลยครับแบรนด์
จำกัดจำนวนไหมสองวัน
จำกัดครับ
จำกัดด้วย
เพราะว่าอันนี้อันนี้เราเป็นผู้จัดนะครับ
อืม
ส่วนเรื่องการจำกัดจำนวนนะครับแล้วก็
อืม
ครับ
รอบการขายอ่ะ อันนี้จะเป็นส่วนของของแบรนด์
อืม
อืม
อ๋อ
ซึ่งจะไม่เกี่ยวกับผู้จัดนะ
อ่ะเรามาดูแลพื้นที่
อ่า เรา
อ่าเรา
ให้
ดูพื้นที่เราขาย
ดูแลพื้นที่ให้
ครับผม
พื้นที่อ่า
คือเราเป็นผู้จัดนะครับ จากใจเลยเราอยากรวมแบรนด์ระดับโลกอ่ะ
อืมฮึ
อืม
ให้มาอยู่ในงานนี้ครับเพื่อที่ว่าปีปีหนึ่งครับ
อืม
คนไทยจะได้ไม่ต้องบินออกไปซื้อตัวพิเศษที่ต่างประเทศเพราะในความเป็นจริงแล้วครับ
อืม
เราไม่รู้มาก่อน แต่จริง ๆ แล้วคนไทยเนี่ยบินไปซื้อของที่ต่างประเทศนะครับ
เยอะมาก
เยอะมาก
อืม
ดุเหมือนกัน
เหมือนกันทีนี้เราก็จะให้เขากลับมาซื้อ
ผมก็เป็นอีกคนหนึ่ง อ่าในบ้านเรา
ตัวพิเศษที่บ้านเรา
อ่า
เราก็พยายามรวมอะครับ สิ่งพวกนี้
อืม
ให้มาอยู่ในงานนี้ทั้งหมดเลยครับ
อืม เพราะฉะนั้นกล้าพูดว่านี่คืองานที่รวมเอาแบรนด์ของผู้ผลิตเนี่ยจากทั่วโลกเลยที่มีเนี่ยอยู่ในงานเราแล้วจะเป็นงานแรกในประเทศไทยที่จัดในลักษณะแบบ
ครับ
อันไหนที่เรามาแล้วไม่ควรพลาดชมพี่ลง
นี้ด้วย อ่า
โอ้โห
เผยสักนิดนึงสักนิด
ผมบอกได้เลยว่าเท่าที่ฟัง
เออ
ทุกแบรนด์
เท่าที่คุยกับแบรนด์เนี่ยเขาบอกผมว่า ผมถามว่าพี่มีตัวพิเศษไหมครับ
อ่า
อืม
เขาบอกมีแน่นอนครับ ตัวพิเศษที่ไทย
อ่า
เราใช้ว่า Limited Thailand อะไรอย่างนี้เหรอ
อ่า
ใช่ครับผม
อืม
อ๋อค่ายไหนครับพี่
โอ้อิน
สักนิดได้ไหม
อินโนก็มีนะ pop race
เอา
อ่า
ก็มี อันนี้กระซิบกระซิบ
เสียงเบาเลยนะเสียง
กระซิบ
ครับกระซิบ
อ่อนเลยนะ ไม่กล้าบอกเยอะ
แต่มีมีเกือบทุกแบรนด์เลยครับ
ครับผม
ครับ
เพราะว่าเราเราได้คุยกับเขาเนี่ยเขาก็เตรียมตัวที่จะมางานนี้โดยเฉพาะเลย
อืม
อืมอืมอืม
ครับเขาก็ดีใจมากที่ว่าประเทศไทยจัดงานแบบนี้
อืม
ตอนนี้ถ้าคน สนใจแล้วพี่ลงแบบอยากจะดูภาพชัดๆตามเพจอะไรได้ที่ไหน
ครับ TikTok ครับ
อืมก็คือ ที ดี อี นี่นะ
ใช่ครับ
เราก็ search ว่า Thailand Diecast Expo เลยถูกไหม
ใช่ครับ ถูกต้องครับใช่ครับ
เข้าไปดูได้
อืม
อืมย้ำกันอีกทีนะครับผมงาน
ครับ
ครับผม
Thailand Diecast Expo เนี่ยมันจัดที่เซ็นทรัลลาดพร้าวถูกไหม
อืม
ขึ้นบันไดเลื่อนเลย ชั้นห้าชั้นห้าที่เขาจัดงานใหญ่ๆทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยมันอยู่ชั้นห้านะทุกคน
ขึ้นไปชั้นห้าอ่า ใช่ ครับ
เข้าฟรี
อืม
นะครับจัดเสาร์อาทิตย์เดินสะดวกเดินสบายแอร์เย็นฉ่ำมากันได้เป็นครอบครัวนะครับใครชอบมาทีนี้นอกจากเรื่องของวันจัดงานแล้วเนี่ยสิ่งที่เรานำมาแสดงในงานเนี่ยพี่ภาพรวมนี่เป็นไฮไลท์ทั้งหมด
อ่า ครับ
ครับ
นอกจากแบรนด์ดังๆเนี่ย
ครับ
นะครับในงานเนี่ยเราจะมาเจออะไรบ้าง
พี่ beer baiyoke มาครับ
อืมกำลังฮอต
อืม
พี่พี่เบียร์ใบหยกนะครับ
กำลังฮอต
มีตัวพิเศษแน่นอน
อืม
อ่า แล้วเราก็จะมีมูนาย
อืม
ครับ
พี่มาร์คมูนายก็ขนของมาขายครับ
อืม
อืมถ้าสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักมูนอายคือแบรนด์อะไรพี่เอางี้อธิบายให้ฟังเลย
ผม สำหรับแต่งรถ custom ที่เป็นมอเตอร์ไซค์ครับ
อืม
อือฮึแต่ว่าเขาจะดังในเรื่องของสินค้า
ครับ ใช่ครับ
ต่างๆที่เราจะเห็นเป็นรูปมันอืม
ใช่ครับ เราเห็นโลโก้เขาที่เป็นรูปรูปตา
ใช่ครับ อืม
อ่า
อ่าเหลืองๆอะครับ
อือฮึ
นั่นแหละครับ พี่พี่เขาก็มาเต็มที่เลยครับ มันจะมีคุณลุงชาวญี่ปุ่นอยู่คนหนึ่งอะครับ
อืม
เขาจะมีเขาจะมาแจกลายเซ็นที่ประเทศไทยนะครับ
โอ้ย
เจ้าของสำนัก อาร์ อี นะครับ
อ๋อ
อ๋อกำลังตั้งใจฟังเลย
คุณลุงอาเมมิยะนะครับ
อาเมมิยะ
แสดงว่า
ผมบอกเลยแบบนี้เลยครับ
ถ้าผมยังไม่มีรถที่เป็นตระกูล Mazda ล่ะ ไปหาซื้อในงาน
ถูกต้องครับแล้วก็ต่อแถวเลยครับ
รอฮะ ต่อแถวได้เลยถูกไหม
ครับแล้วก็ดูรอบด้วยนะครับดูรอบด้วยนะ
ผมมี อาร์ เอ็กซ์เซเว่น เหลือขายอยู่นะกาย
ยี่ห้ออื่นเซ็นได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับ ส่วนใหญ่เขาจะเซ็นเฉพาะรุ่นนั้นเลยรุ่นที่เปิด
อ๋
อ๋อรุ่น
ตัว
อ
เฉพาะของเขาด้วย
ใช่ครับ
อืม
อืม
อย่างเงี้ยครับ ผมก็ไปต่อแถวซื้อมา
เพราะนั้นก็ต้องไปซื้อหน้าหน้างานแล้วให้กาเซ็น
อันนี้อันนี้มีลายเซ็นยังฮะ
มีแล้วครับ
นี่หลังคา
อ๋อตรงไหนฮะ ตรง
นี่ครับ
หลังคาเนี่ยฮะ
ไหนโอ้
หลังคาเลยครับ
ทุกคนนี่หลังคาเว้ย
อ่า นะ
หลังคามีลายเซ็นอยู่เว้ย อย่างนี้เลยอันนี้มูลค่าเพิ่มแล้ว
ใช่ครับ ครับผม
ขอบคุณครับพี่
แน่นอน
แต่ไม่ขายครับ
เยี่ยมครับผม
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็แต่ว่าผมเห็นว่ามันมีสิ่งพิเศษอีกสำหรับคนที่แบบว่าติดตามเรื่องของ Thailand Diecast มาตั้งแต่มอเตอร์โชว์
ครับ
อืม
มาโดยตลอดนะเขาติดตามข่าวสารนะเรามีสิ่งพิเศษพิเศษมานำเสนอเขาด้วย
ครับ
สำหรับคนที่อยากเข้าไปดูแบบสบายๆ
ครับ
นะครับเดินเข้าไปดูก่อนอะไรเงี้ยมีไหมแพ็กเกจอะไรแบบเนี้ย
ครับ เราจะมีขายบัตร Exclusive นะครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ประกาศ
อืม
Exclusive เนี่ยมันมีความหมายอยู่สองแบบนะพี่
ครับ
ในแบบไหน อันนี้เป็นแบบมีแบบเข้าสะดวกมีที่นั่งหรือว่ายังไง
คน คนที่ซื้อบัตรเนี้ยครับ
ครับ
เอ่อ เราจะมีของรางวัลให้
อืม
คือเราจะมี
เป็น souvenir พิเศษให้อ่า
ใช่ เราจะมีถุง เราจะใส่ถุงให้เลยครับ ในนั้นนะครับ
ครับ
มันก็จะมีของพิเศษให้อยู่ในนั้น
อืม
และทีเนี้ยครับ
อ๋อ
ก็จะได้สิทธิ์ในการที่จะเข้าไปชมงานก่อน เวลาเข้างานปกติ
ก็คือในวันที่สิบเก้านี่แหละ
อืม
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
อือฮึ
และทีนี้ อ่า ก็อยากจะให้แฟนๆนะครับ ตามที่หน้าเพจ
ใช่
ของ Thailand Diecast Expo
เลยครับ ว่า เราจะเปิดขายวันไหน เ
อื
ครับ
พราะว่าตอนนี้เรากำลังเตรียมเสร็จแล้วแหละ
อฮึ
แต่ว่าเรารอแค่วันประกาศ
เราเผยแค่นิดนึงพอ
ใช่ เราเรา
อืม
นะให้คนสนใจตามไปปักหมุด
ใช่ถูกต้องครับถูกต้อง
อืม
รอฟังกันต่อนะ
ถูกต้องครับ
มันจะสนุกสนาน
ในงานนะครับ
มาละ
เราจะมี box set ตัวพิเศษ
อ่า
ครับ
โอ้ ผมบอกเลย ซื้อตัวเนี้ย คุ้มเลยครับบล็อกเดียว
เกิดมาแล้วฮะ ขออีกนิด พิเศษเป็นอะไร
เราจะมี box set พิเศษ แล้วก็มีการ run number นะครับ
อ่
อื
ส
า
ม
วยๆเลยครับ
อื
เราตั้งใจทำมากนะครับอันเนี้ย
ม
รับรองว่าพิเศษแน่นอน
ไม่เห็นที่ไหนแน่นอนอันนี้
ไม่มีครับ ไม่มีในงานไหนแน่นอนครับ เพราะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs>
<laughs> มันพิเศษอะครับ มันก็เลยไม่สามารถจะบอกได้ว่ามัน
อ๋อ
มันคืออะไร
อ่ะเอาเป็นว่า
อืมอ่า
ครับใช่
มันพิเศษแน่นอนจริง
เอาเป็นว่าต้องต้องไปดูแล้วกันต้องไป
มันพิเศษแน่นอนใช่
ใช่
ดูแล้วกันนะฮะแต่
แน่นอนสองวันนี้ผมกับพี่ตั้มไม่พลาดแน่นอน
ครับผม
ยังไงก็จะไปอยู่ที่นั่นเลยดีกว่า
ครับ
นะฮะ เพราะว่าไม่อยากจะพลาดโอกาสในการเป็นเจ้าของโมเดล limited ต่างๆเนาะใช่เพราะว่า
เห็นแล้วมันใจสั่น
คือ
มันมันไม่เคยมีในไทยที่แบบว่าเป็นงานใหญ่งานมาตรฐานขนาดนี้ไง
นี่คือนี่คืองานแรกเลยนี่เป็นครั้งแรกกับประเทศไทยด้วย
ผมไม่ต้องเสียตั๋วเครื่องบินบินไปถึงอะไรนะที่พี่ลงต้องไป
ใช่
ผมเห็นไปมาเลไปอินโด
เป็น คือเขาจะมีนะครับใน
ใช่ไหม
ฮ่องกง
ในโซนบ้านเราจะมีเอเชีย
อืม
ในโซนเนี้ยก็จะมีญี่ปุ่น
ครับผม
อืม
อืม
ฮ่องกง สิงคโปร์ อินโด มาเล จีน
คุณต้องซื้อบัตรไหมเข้างานพวกนั้นอ่ะ
โอ้โห ผมบอกเลยครับ
ผมผมเห็นภาพพวกคุณแล้วว่าคุณต้องไปต่อแถวแบบ
อ่า
โอ้โหอย่างกับดูคอนเสิร์ต
ซื้อบัตรปะ ซื้อบัตรปัดเหงื่อเลยอ่ะผมบอก
อ่า
อืม
ให้
เออ
ค่าบัตรที่นู่นเขาเท่าไหร่บอกได้
โหจำต่ำเหรอห้าหกร้อย
กลมๆก็ได้อะค่าบัตรค่าเข้างานห้าร้อยบาท
ใช่
งานเรามีเยอะมีทุกอย่างแต่ปีนี้เราเข้าฟรีนะ
ใช่ถูกต้องครับ
เราต้องคุย
อ่า
เราฟรี
แบบนี้ว่างานเราปีแรกพี่เราเปิดฟรีไปก่อน
อ่า อ่า
นะแต่ดูทิศทางแล้วมันโตก็ถ้าคนมันเยอะไปผมอาจจะต้องจำกัดจำนวน
ขนาดนั้นเลยโอ้โห
ก็ต้องอาจจะต้องตั้งราคาขึ้น
คือ
โอ้โห
มาแบบไม่อยากให้คุณลูกค้าเดินเบียด
คือ
โอ้โห
เบียดไง
คือตอนแรกเลยครับที่เรา
เออ
ครับ
ที่เราจะเก็บค่าตั๋วเนี่ย
อืม
อ่า
ครับ
เราก็อยากจะให้แฟนพันธุ์แท้
อืม
คนที่รักในรถโมเดลเนี่ยเข้าไปชมงานแต่เราก็ได้มีการแบบ
อืม
นั่งพูดคุยกันหลายรอบมากครับเรื่องนี้ครับ
อืมอืม
การที่เราไม่เก็บบัตรอ่ะเราอยากให้มีนักสะสมหน้าใหม่
อืม
อืม
เราอยากได้นักสะสมหน้าใหม่เพิ่ม
อืม
อืม
เราก็เลยถือโอกาสว่าเอองั้นปีนี้เราจะไม่ขายบัตร
อืมตลาดมันจะได้กว้างขึ้นด้วย
ไปซื้อของใช่ตลาดจะได้กว้างขึ้น
แล้วก็เปิดโอกาสในการสร้างผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆมากขึ้นด้วย
ถูกต้องครับ เพราะจุดมุ่งหมายของคนที่ทำรถโมเดลครับที่เป็นเจ้าของแบรนด์อะ
อืม
เท่าที่ผมไปฟังมาในงานที่แบบเขามีเลี้ยง งานดินเนอร์
อืม
เขาก็บอกจุดมุ่งหมายเขาเหมือนประมาณว่าเขาอยากให้คนหน้าใหม่อะ
อืม
หรือเด็กๆอย่างเงี้ยมาเล่นรถพวกนี้เยอะขึ้น
นี่เป็นเรื่องแบบจริงจังมากเลยนะ
ใช่ครับจริงจังมากเลยครับ
เป็นธุรกิจที่จริงจังเลยนะอ่า
เนี่ยครับผมผมไปงานดินเนอร์มาเนี่ยผมก็ได้ลายเซ็นนะคือเจ้าของแบรนด์บางคนอะครับเขาเขาไม่ได้อยากเซ็นนะ
อืม
แต่เนี้ยเขาเซ็นให้คืออันเนี้ยพิเศษจริงอันนี้ไม่ได้อวดนะครับแต่ว่า คนเนี้ยเท่าที่ผมฟังเขาบรรยายเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยาก เขาอยากให้คนที่ ไม่มีโอกาสได้เล่นหรือมีโอกาสได้เล่นเนี่ยเข้าถึงรถโมเดลอะ
อืม
ได้มากขึ้น
อืม
คือถ้ามีคนเล่นมากขึ้นนะครับผมว่าราคามันจะถูกลง
อืม
เพราะว่ามันมันเป็นนิมิตหมายที่ดีอะ
เพราะตอนนี้พวกราคาที่มันสูงมาจากตลาด resale ไง
ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นด้วยแบรนด์เองเขาก็อยากจะให้ทุกคนเข้าถึงได้ในราคาที่มันเป็นราคาราคามาตรฐานปกติ
ใครก็เล่นได้ครับอยากให้ใครก็เล่นได้
เท่ากับว่าถ้าผมมางานนี้คือซื้อตรง
อืม
กับผู้
ใช่
ซื้อตรง
ขายถูกไหม
ใช่ใช่
ใช่ครับซื้อตรงเลย
ไม่ได้ resale
ใช่ถูกต้อง
ใช่
ปิ้งเลยหัว
อ่า
ส่วนที่ไป resale ก็อาจจะแบบพลาดโอกาสจากงานอื่นแล้วก็ไปตามตามหาซื้อของที่ resale อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม
ตัวที่เรายังขาดเขาก็จะมีขายในงานอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้น
ครับผม อืมอ่ะก็เอาเป็นว่าสำหรับ Thailand Diecast Expo นะฮะสองพันยี่สิบห้า
ครับ
นะฮะเซ็นทรัลลาดพร้าวเนาะ
ครับ
เราจัดที่
ชั้นห้า
บี ซี ซี Hall ชั้น ห้า นะ ทุกคน สิบเก้า ยี่สิบ เดือนกรกฎาคม
ครับ
ครับ
โปสเตอร์เวอร์ชันแรกนะ ผมบอกเลยว่าแผ่นนี้นะ อีกปี สอง ปีมีราคาแล้วทุกคนนี่เวอร์ชันแรกเห็นไหม
โอ้โหขนาดนั้น
คุณเห็นที่เซ็นทรัลหรือยังครับ
ยัง
ด้านข้างอ่ะข้างตึกเขาบัลลัมเทิมเลยใช่ขึ้นหมดแล้วครับ
เขาขึ้นหมดแล้วใช่ไหมมีแผ่นนี้ผมขอเก็บไว้ก่อนนะ
แล้วในงานนี้
ได้ครับได้ครับ
นะครับผม
บ่อยอย่างหนึ่งเราจะได้เห็น
อืม
แบรนด์ที่เป็นสตาร์ทอัพ
ครับ
อีกหลายๆแบรนด์เลยแล้วเราจะแปลกใจมากว่า เฮ้ยงานฝีมือคนไทยเนี่ยทำได้แบบลักขนาดนี้เลยนะคุณจะได้เห็นงานพวกนี้ด้วย
ใช่แล้วก็จะได้รู้ด้วยว่าเอ่อของสะสมอย่างรถเหล็กเนี่ย
อืม
มันเป็นอะไรที่แบบมีมูลค่าทางจิตใจมากกว่านั้นนี่
นอกจากเก็บสะสมเป็น hobby แล้วเนี่ยมันยังขยายกลายเป็นเรื่องของธุรกิจอื่นๆได้อีกด้วยอ่า
ครับ ใช่ คุณเจอแน่นอนมาถึงรถเหล็ก
ครับผม
เจอฉาก diorama เจอไอ้ตัว figure ด้วย
อ่าแล้วมีงานประกวดด้วย
อ่าแล้วเรา
อ่า
อ่า
อ่าอย่างหนึ่งครับเราก็ได้มีวิทยากรนะครับ
ครับผม
มาบรรยายเกี่ยวกับ การทำรถโมเดล
อ่า
อืม
ให้ฟังนะครับ คือพี่คนนี้เขาทำรถละเอียดมาก ยังไงครับผม
เป็นงาน modify ทั้งคันเลย
ใช่ครับอยากให้ไปฟังเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ เพราะว่า
อ่า
อืม
พี่เขาก็เป็นคนที่ทำงาน routine งานปกติเหมือนกันงานประจำนี่แหละ
งานประจำเนี่ยแหละครับอืม
แล้ววันดีคืนดีพออายุเขาประมาณนักสี่สิบเขาก็ออกจากการทำงานประจำครับ
อ้าว
มานั่งทำรถโมเดล อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ งาน Thailand Diecast Expo วันที่ สิบเก้า ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับที่เซ็นทรัลลาดพร้าวครับชั้นห้า
ครับ ครับ มา มากันเยอะๆ
ครับผม
มาสนับสนุนผลงานคนไทยกัน แล้วก็มาดูว่าตลาดวงการโมเดลบ้านเราเนี่ยมันไปไกลถึงไหนแล้ว แล้วอนาคตนอกจากเรื่อง diecast เรื่องของอะไรต่างๆ แล้วเนี่ยมันจะขยายไปสู่งานที่เป็นงาน hobby ที่ใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราจะได้ว้าวกันครับว่าด้วยฝีมือของคนไทยเนี่ยแหละ ไม่แพ้ใครแน่นอน แล้วยังจะมีอะไรให้เซอร์ไพรส์ได้อีกมากมายภายในงานนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันครับ แล้วก็ขอบคุณพี่รงมากครับ
ขอบคุณครับพี่
ครับสวัสดี
ที่มาครับสวัสดีครับ
ลงสวัสดีครับขอบคุณพี่ตั้มครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ผมครับ
สวัสดี
ผม
ขอบคุณทุกคน
ครับ
ฮะ
ที่รับชมและติดตามนะครับพอดแคสต์ของเรานะครับผมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะบอกเพื่อนๆด้วย
อืม
นะจะได้มากันเยอะๆเดี๋ยวจะพลาดนะเราบอกไปแล้วนะ
อ่ามีอะไรก็คอมเมนต์กันมานะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ